เอาไปเลย เอาเอาไปเลยไปเลย เอาไปเลย เอาเอาไปเลยเอาไปเลย
ทุกท่านนะครับอยู่กับช่อง MR หลิว Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่ในช่วงแจกและรีวิว mod นะครับกันอีกเช่นเคย mod ในวันนี้เรามานำเสนอ mod แปลง ร่างนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับ mod แปลงร่างในวันนี้ใครอยากโหลดนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ อ่าทุกคนสำหรับ mod แปลงร่างนะครับ เราต้องมีอุปกรณ์นะครับที่มีชื่อว่า อะไรก็ไม่รู้ มอฟเฟตอะไรสักอย่างนี่แหละ เราวิธีแปลงร่างคือเราต้องฆ่าสัตว์ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ที่เรา จะต้องการแปลงร่างอย่างเช่น ผมจะฆ่า iron golem เลือก เลือกลืมบอกไปนะครับ mod นี้สามารถใช้ได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดสิบเก้าจุดเจ็ดสาม ขึ้นไปนะครับ แต่ตอนนี้ผมอยู่ใน หนึ่งจุดสิบเก้าจุดห้าหนึ่ง ทำให้มันไม่สามารถมีฟังก์ชันที่เปิดเมนูได้ ปึ๊บ อ่าผมต้องนี่มันจะขึ้นอย่างนี้ ถ้าผมต้องการแปลงร่างเนี่ยผมจะกดอันนี้ไม่ได้ อ่า ผมจะกดมาแล้วมันจะไม่ขึ้นให้ผมนะครับ มันจะไม่ขึ้นคำว่า อะไรม็อบสักอย่างนี่แหละครับเนี่ย ที่จริงมันต้องมีเมนูขึ้นทางซ้ายมือแล้ว แต่นี้มันน่าจะบั๊กแต่วิธีแปลงร่างคือ นำนี้มาใกล้ๆมันจะขึ้นอย่างนี้ แล้วก็กดแปลงร่างนี่ เราก็จะมีเลือดเพิ่มขึ้นเท่า iron golem แล้วเราสามารถบวก iron golem ได้ มาดิ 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 กูสู้มึงได้อะกูสู้มึงได้อะกู เย้ ผมสู้ไม่ อุ้ยแต่ของไม่ตกว่ะดีดีดีเน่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 มาเลย iron golem เราไม่กลัวเธอหรอกย่าฮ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 ่า คือ โป นี่ ต่อไปผมอยากจะแปลงร่างเป็นตัวไหน ผมก็สามารถแปลงร่างได้เลยนะทุกคนนะ เนี่ย เป็นไก่เป็นแกะเป็นแกะเราเป็นแกะก่อน เอ้ยลืมไปมันสูงสามบล็อกน่าสงสารมากมันสมจริง นี่ฆ่าแกะไปเลยได้แกะมาแล้ว เราจะไปทำการแปลงร่างกับไอ้แกะตัวนี้กัน หวัดดีแกะ เนี่ยเราก็จะแปลงร่างเป็นแกะนะทุกคนโอ้โหดีมากขึ้นว่าอะไรอะไร มันทำไมขึ้นไม่มันทำไมเป็นอะไรวะ เราลืมเปิดอะไรหรือเปล่าถ้าใครรู้แนะนำด้วยนะ แต่คนรีวิว mod ยังไม่รู้เลยจะไปถามใครได้โอ้โห เนี่ยไปไปไปสามารถแบบฆ่าแกะแล้วแกะ ไม่แล้วสัตว์จะไม่ฆ่าเราด้วยนะคะพวก monster เพราะว่าเราเป็นแกะน้อยผู้น่ารัก นี่เสียงแกะชุกชุม ตอนนี้เราก็เป็นแกะนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ นะครับคลิปนี้ก็มาแจก mod อี พี นี้นะครับ มาแจก mod นะครับ อี พี หน้าเราจะไปติดตามชมซีรีส์เอาชีวิตรอดของเราต่อนะครับ อย่าลืมติดตามชมนะครับ นี่คือ mod แปลงร่างครับดู เราก็จะเป็นแกะอุ๊ยเป็นแกะดำด้วย แกะดำในหมู่แกะเราเราไม่พอใจเราจะแปลงร่างเป็นแกะที่ไม่ดำเออเราแปลงร่างไม่ได้เนาะ เราผมต้องแปลงกลับเป็น iron golem ก่อน ว้าย เอะ ลืมไปว่าผมช่วย iron golem ไม่ได้ เร็วไม่เป็นไรอ่ะเราจะทำวิธีทุเรศนี่แน่ขุดลงไปเลย วาง วาง iron golem เอ้ยไม่ไม่ไม่ลงวะ ขุดสี่บล็อกก็ได้มันสูงสองบล็อกมันขึ้นไม่ได้ค่ะมันโง่ แค่สองบล็อกมันก็ขึ้นไม่ได้แล้ว ภาษาอะไรกับสามบล็อกเลยนี่ ฮ่าไอ้โง่นี่ไอ้โง่ฮ่าฮ่าไอ้โง่เอ้ยนี่นี่นี่กูจะฆ่ามันได้แล้วอืมนี่แน่ จึ๊บว้าวอ๋อลืมเลยเราแปลงไปไหนเราก็เดมได้เลยเนาะเราไม่ต้องไปฆ่ามันอีก นี่เราก็จะเป็น iron golem นะครับ อายาวู้ฮู้วิชชี่ไม่ต้องตามมา แกแกฆ่าเพื่อนแกได้ลงคอเหรอนี่แน่ไม่ไม่ มันไม่โกหกเรามันไม่โมโหเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปแปลงเป็นตัวที่มันจะหยุดฆ่าเรา อืมต้องสู้ เจอโอ้สำหรับ อี พี นี้นะครับก็มาแจก mod อีกแล้วนะครับขอเพียงพอเพียงเท่านี้นะครับ อี พี นี้ของเรามาแจก mod เฉยๆไม่มีอะไรมากมายนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมนำ mod นี้นะครับมาแจกดีๆแบบนี้เราก็คอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจคลิปด้วยนะครับถ้ามี mod อะไรมาแจกอีกเราก็จะมันรีวิวอีกนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับสำหรับ mod แปลงร่างของเราในวันนี้ขอเพียงพอเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
เอาไปเลย เอาเอาไปเลยไปเลย เอาไปเลย เอาเอาไปเลยเอาไปเลย
เชิญอย่ามา